ฉากต่อไปพาท่านผู้ชมที่เคารพรักพบและสัมผัสหัวหน้าผู้นำทีมงาน พระเอกของท่านนักร้องของคุณ นพรัตน์ ไม้หอมครับ เสียงปรบมือให้การต้อนรับพระเอกของท่านนักร้องของคุณ พร้อมด้วยดาวตลกลูกก๊อฟชวนชมครับ
โชคชะตา ฟ้าลิขิต ชีวิต เติบโต มา เกิดเป็นชายถ้าไรวิชา จะเกิดมา กันทำไม
ในค่ำคืนนี้ครับเป็นหน้าที่ของพระเอกนพรัตน์ ไม้หอมวันพรุ่งนี้พบกับสองแมวเจ้าสำราญ ยังไงอย่าลืมมาเชียร์มาชมกันครับอาจารย์ผมเอง
รับบท ทวีศักดิ์ มีน้องรักพิงชิดชัย สี่ห้องของหัวใจ ไม่มีใคร มาจากมาจอง
ในค่ำคืนนี้เรานำเสนอพระคุณท่านในท้องเรื่องใหม่ล่าสุด อาจจะยังไม่คุ้นหูคุ้นตากันนะครับ
สันทัด ทุกท่าที เพลงกระบี่เพลงกระบองเก่งกว่าใคร ไว้แค่ครอง กึกก้องชื่อเกรียงไกล
ขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดพระภิกษุสามเณรนะครับ และท่านผู้ชมที่มาเชียร์มาชม
ลิเก คืนนี้ดีครบรถถึงกำหนด หมดเวลา
เดี๋ยว เฮ้ย รับรางวัลปุ๊บเลิกแม่ม
ช่วงนี้บาง
บางที่จะไม่บางยังไงหวยแดกกันทั้งคณะ หวยที่ขายอะไรออกวนแม่มอยู่อย่างนั้นน่ะ แล้ววันนี้เละทำไมบรรยากาศพอเงียบปุ๊บวังเวงชิบหายเลยวะทีเนี้ย เล่นให้ดีนะแม่เขาเดินมากระซิบแล้วบอกลิเกมีหลายคืนด้วยนะสองคืนพรุ่งนี้เป็นสองแมวเขาบอกเราต้องเล่นให้ดีพรุ่งนี้ทีมงานสองแมวเจ้าสำราญ
ฮะ สองแมวเจ้าสำราญ
ใช่อันนี้
ลิเกที่ไหนครับ
ลิเกบ้านผมสิงห์บุรีครับ
สิงห์บุรี
ใช่บอกเล่นให้ดีชอบลิเกร้องลิเกลำเดี๋ยวจัดให้เต็มที่วันนี้แล้วก็ไม่อยากด้วยเขาชอบแบบนี้ อ่ะเข้าเรื่องอ้าวตัวเหี้ยอะไรกัดกระเจียววะโอ๊ย โอ๊ยทางนี้สบายแล้ว
ทวีศักดิ์นามของข้าพเจ้า เป็นสายเลือดของพ่อพญาศรีไสยนรงค์ มีน้องชายอีกสองคนก็ร่ำเรียนวิชาเพลงดาบและเพลงทวนสืบต่อไปภายภาคหน้าก็จะ
เออ
และฉากนี้พบกับดาวร้ายฝ่ายหญิงสุดเซ็กซี่สันสนีลูกนนท์ครับ
ได้เป็นทหาร เหมือนกับพ่อ
วิ่งเข้าไปเลย
ดีใจจังเลยพี่ใหญ่คะพี่ใหญ่
เดินดีๆวิ่งเข้าไป ติดพายหัวกระแทกเขาแล้ว
หน้าแตกบ้างเนี่ย
พรวดพลาดไปยังไงเนี่ย
จิ๋มรีบ
ฮะ
จิ๋มรีบ
อ้าวโถรีบซะแล้ว
ไม่ใช่เขาหมายถึงว่าตัวเขารีบเข้ามา
ก็ใช่ไงจะรีบทำไม
ตายแล้วพี่ใหญ่ขา
ฮะ
ดูสิจิ๋มแตกไหมเนี่ย
ไหนดูสิ
แตกไหม
เบอร์
หน้าจิ๋มเนี่ยแตกไหม
โอ้นั่นมันบักแตงโม โอ้นั่นมันบักส้มโอ โอ้นั่นก็เป็นบักพร้าวน้ำหอม
ฮิฮิฮิ
โอ้นั่นมันอุ่นอ่องตอง
ฮัช
โอ้นั่นมันยกรอง
แอนน้อง
โอ้นั่นมันสักกรอง
เดี๋ยว อะไรคือมัสตรองคืออะไรคือมัสตรอง
ฮะ
ไปฟังแผ่นไหนมาเนี่ยมัสตรองเนี่ยคือ แม่เขาฟังรู้นะมัสตรอง
เขาขยับไปทีละท่อนละท่อนงานละท่อน
มัสตอง
อาจจะที่
พี่ใหญ่
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
ตายแล้วจิ๋มเจ็บหมดเลยเนี่ย
อุปคบให้ไหม
ไม่ต้อง ใหญ่ขา พี่ใหญ่
ว่ายังไงว่ายังไง
จิ๋มอะจิ๋มไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วจิ๋มอยากจะฝากอนาคตไว้กับพี่ใหญ่สักที
นี่ เดี๋ยว ฟังพี่ก่อนนะ
ทำไม
ตัดชื่อออกไปซะ แล้วก็ใช้แทนตัวว่าฉันว่าน้องว่าอะไรก็ว่าไปฟัง
ไม่ได้
ฮะ
ตายแล้วพี่รู้ไหมเนี่ยความฝันของจิ๋มที่สูงที่สุดคืออยากได้พี่มาเป็นผัวพี่ชื่อใหญ่หนูชื่อจิ๋มเดินไปไหนมาไหนเขาก็เรียกจิ๋มใหญ่จิ๋มใหญ่
ไม่ได้แล้ว
ที่สุดเลย
ถ้าเกิดวันแต่งงานขึ้นมาของคุณสองคนพิธีกรเขาจะเชิญยังไงเอาเชิญคุณใหญ่ขึ้นมาจูบจิ๋มบนเวทีนี้อะไร
โอ้โห
ชิบหายโชว์แขกทั้งงานเลยนะ
ดูน่าเกลียดไปเลยว่ะ
เปลี่ยนชื่อเถอะยิ่งฟังยิ่งแสลงยังไงไม่รู้
โถอย่าไปกลัวเลยเนี่ยจิ๋มนะอยากจะให้พี่อะลองจับดูบ้างจับจิ๋มดูหน่อยดิ
เอาเจ้เอาเจ้
ว่าจิ๋มดีแค่ไหนแล้วพี่จะได้รู้
นี่เขามี ไลฟ์สดด้วยไม่เอาอายท่านผู้ชมทางบ้านเขามาแล้วก็เด็กๆผู้ใหญ่ไม่เอาเราไม่เล่นมุกเดิมมุกเดิมไม่เอาข้างหน้าเนี่ยเขารู้หมดแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
ไม่จับไม่จับไม่จับ
ไม่เป็นไรหรอกจับจิ๋มหน่อย
อะไรนะ นี่ ไม่อยากเล่นมุกเดิมชิบหายเรื่องมึงยังเล่นเรื่องเดิมเลย
เราเล่นเรื่องเดิมแต่เราเปลี่ยนมุกหมดเลยมุกนี้ไม่มีไม่มีไม่มีไม่เอา
อ๋อ ใช่
จับดูเถอะจับจิ๋มดูเถอะดูสิว่าจิ๋ม
ต้องนับไป
โหบี้เพลิน
เป็นยังไงบ้าง
ไม่เล่นมุกเดิมเปลี่ยนใหม่ให้จังไรก็เดิม
เอาว่ามา
จับสิจับสิจับสิ คนอย่างนี้พี่ไม่สนบางเหลือจับสิพี่ไม่ต้องออกมา
สู้เขา
จับนะให้พี่จับ
เฮ้
ดูไหมล่ะ
เฮ้เฮ้
ไม่ต้องกลัว รับรองชัวร์เราไม่มีวิ่งหนี ให้พระเอกฝันฟรีๆรับรองที่เราไม่มีปัญหา เด็กดีเด็กดีเด็กดี คุณสิ่งนี้เด็กดีนะคะ เด็ก
เอาอีเจ๊ไผ่ลุกขึ้นมาสิ อุ้ยเหมือนเข้าอุโมงค์ผาเมืองเลย
หมูไอ้ก๊อฟ
เอาไปแม่งยังเพลงเสรีเลยว้างว้า
ไอ้เจ๊ มึงบ้าแล้วเนี่ย
โอ้ยบิ๊ก
ไม่
แบงค์ไม่บาดหัวนมบ้างไงมา
อุ้ยก๊อฟหัวนมไม่เหลือแล้ว
เออช่างมันจะได้เป็นมันโถไปเลย เต็มที่เดี๋ยวจะเล่นให้คนหมดเลยวันนี้
เด็กดีเด็กดีเด็กดี
ออกไป
เอาอย่างเดียวเด็ก
บอกให้ไปไงให้ไปใช่ไหม
มาเด็กมันเชื่อ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
มึงเป็นที่อะไรของมึงเนี่ย
กูเจ็บกูเนี่ย
ร้องเพลงของพุ่มพวงเลย
เพลงไหน
หอยทางไปนิด
ถอยห่างแม่มึงเด็กมีเหรอ
ไม่รู้
มันมีแต่ถอยห่าง
ถอยห่าง
อ๋อไม่รู้ขอโทษ
พี่ใหญ่ ทำแบบนี้กับฉันเหรอเจ็บเจ็บไหมเนี่ยเจ็บปวดเจ็บเขียวไปหมดแล้วเนี่ยแล้วทำแบบนี้รับผิดชอบจิ๋มนะ
ใช่
อีเนี่ยต้องนึกเพลงอยู่เชื่อเว้ย
ดีละถ้าพี่เป็นแบบนี้เจ็บมากพี่ใหญ่ทั้งหัวเลย
อีที่หมาย ไปสิ ขอเน้นๆ แล้วน่ารั่ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้ท็อป
แม่วันนี้มีแล้วใครดมกระเจียวอีก
มีล็อกด้วยมีล็อกด้วย
จะรักทำไมโอ้โหนึกว่ารักเจียวเหม็นเปล่า
เฮ้ยไอ้ท็อปมึงพูดอะไรเนี่ย ก๊อฟไม่เหลือเลยตาเตอคิ้วเขา
ทีนี้สบายแล้วกลับบ้านไปเมียเรียกแล้วเอาไปไหนมาเลยนะ
หมดเลย เฮ้ย มึงนี่ไปแล้ว